สวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับวันนี้กลับมาอีกครั้งกับเกม King Legacy ปูนปูนปูนทำไมต้องปูนปูนด้วยเนี่ย <laughs> โอเคครับผมหลังจากที่เราไม่ได้เล่นมาโอ้โหสักพักแล้วตอนนี้พี่ก็เลเวล103แล้วหรือเปล่าเอ้ยทำไมพี่เลเวล103วะวันนี้เราก็กลับมาอีกครั้งนะผมตามคำเรียกร้องว่าผมอยากให้พี่เล่นอีกพี่เล่นหน่อยพี่ผมอยากให้พี่เล่นอีกมากมายก่ายกองอาหารการละมกรมากก็เลยจัดให้เลยนะครับวันนี้พี่ก็เลยกลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่งด้วยที่ว่าพี่ต้องไปไหนต่อ <laughs> ตอนนี้พี่ได้ผลยางยืดมาทุกคนพี่ใช้ดูเฮ้ยจบตอนนี้พี่ได้ผลยางยืดมาแล้วแต่เหมือนพี่ต้องไปที่อื่นต่อตอนนี้แต่พี่ไม่รู้ว่าพี่ต้องไปไหนต่อเลยนะเดี๋ยวพี่ขอสำรวจก่อนนะพี่เหมือนจะต้องนั่งเรือไปที่อื่นได้แล้วนะเพราะว่า quest มันน่าจะเกินแล้วล่ะน้องๆอันนี้เราพุ่งได้เรื่อยๆใช่ปะเหมือนพี่ต้องไปเกาะนั้นนะทุกคนเกาะที่เป็นอันนั้นแน่ๆเลยทำไมต้องมีปีกด้วยเออพี่อยากรู้ข้อหนึ่งทำไมเราต้องมีปีกโอ้โหต้องนั่งข้างหลังด้วยถึงจะขับได้โอเคแหมนั่งหน้าขับไม่ได้ต้องนั่งหลังโอเค โลโบนนี่คือเรือช้าปะช่างมันเถอะ นี่เรียกว่าเหมือนจะเป็นเรือนะเหมือนจะเป็นเรือที่ไว้แบบว่า เป็นเรือที่ซันจิอยู่ใช่ไหมเหมือนเป็นภัตตาคารลอยฟ้าลอยฟ้าตรงไหนตอนนี้พี่เลเวล100ใช่ไหม quest ตรงนี้ save จุดเกิดไม่เอาไม่ save จะทำ quest นู่นนู่น quest อยู่นู่นคุณเลือกเรือไม่ใช่ถ้า quest อยู่ไหนอะ quest อะเอา quest ก่อนนะตอนนี้ quest อะนี่บอสแน่เลยทุกคนแล้ว quest อยู่ตรงไหน <laughs> quest อยู่ไหนวะเนี่ยพี่ว่าผิดละพี่น่าจะต้องไปตรงนู้นมากกว่านะพี่ขอเดินทางใหม่ก่อน <laughs> ตอนนี้เรามีมณีอยู่5ใช่ไหมแต่เราจะไม่สุ่มผลนะเราจะเป็นลูฟี่นะผมเราจะเป็นลูฟี่หมวกฟางนะผมตอนนี้เอ้ยเหมือนก่อนนี้เราเคยฟาร์มไปแล้วไหมอะทุกคนคุณนะว่าเราเคยผ่านเกาะนี้มาแล้วหรือเปล่านะผมพี่ไปดูก่อนว่าพี่จะฟาร์มตรงนี้ใช่ไหมเลเวล100อะลุงอันนี้เท่าไหร่ดูทุกอย่างเหมือนปกติไม่ใช่ละอันนี้ไม่ใช่ quest ละเอ้ยมาจากไหนแล้วเนี่ยโอ้ใจเย็นๆสิพ่อคุณ ต่อยจะแปลกงั้นพี่ต่อยธรรมดาแล้วกันโอ้โหพี่ว่าพี่ต้องไอ้นี่ใหม่เลยเยอะเลยแต่ต่อยนี่เวล100ตรงนี้แหละพี่ว่าเวล100ตรงนี้แหละทุกคนนั่นแน่ใช่จัดการ commander 4คนนั้นได้เลยเก็บ up status ใหม่ก่อนนะทุกคนเพราะว่ามันเป็นหมัดยางยืดทุกคนแล้วมันเบามากเลยดู ย่าทีละ8อ่ะพี่ต้อง up ไอเนี้ย up เป็นแบบว่า re stat อ่ะแล้วพี่ก็ไม่รู้ว่ามันจะต้อง re stat ยังไงตอนนั้นพี่ต้องสู้ชีวิตก่อนตอนนี้โอ้โหแรงเหลือเกินอ่ะเรียบร้อย ผมแล้วพี่ก็ไปตี quest ต่อนะผมไม่สนใจทั้งนั้น <laughs> เอาหมัดออกมาก่อน พี่ไม่สนใจหรอกว่าพี่จะโดนจัดการโอเค quest พี่ up แล้วนะผมพี่ก็รับ quest นะผมตึงๆหรือว่าพี่ควรจะเปลี่ยนผลปีศาจหรือว่าทุกคนเปลี่ยนผลไปแบบว่าที่อันนี้ได้อ่ะ ต่อยนัวไปเลยเอ้ยจะแน่จะ last shot ไม่เอาลากเองเลยตีเองเลยไม่ต้องมาลากใส่ฉันไม่ต้องมาลากใส่ฉันเลยย่อเยอะมาเลยเดี๋ยวพี่ขอ up status แป๊บนึงนะทุกคนนะ เอ้ยอันนี้มานี่มานี่พี่จะสิ้นใจอยู่แล้วมาเลยมาเลย เอ้ยเอ้ยกดไม่ติดเส้นทางของลูกผู้ชายอ่ะอุ้ยลืมกดหมัด อะไรฉันมีเกาะอยู่เมื่อกี้อย่ามาเหือกับฉัน เอ้ยโอเคเวล up ตึงๆเราต้องตีตัวนี้ไปก่อนใช่ไหมทุกคน เอ้ยติด critical แล้วป่ะเนี่ยแรงจังรอบนี้ เอ้ยกัปตันเดี๋ยวไม่ใช่ละอันนี้ไม่ใช่ละ เอ้ยกัปตันไม่เอาไม่เอากัปตันเอื้อ ต่อยผิดนิดหน่อยก็ไม่อ้ายเลยนะ พี่จริงๆพี่ต้องไปสุ่มผลก่อนพี่ใช้ผลแต่จริงๆพี่อยากใช้ผลยางยืดนะแต่ว่าพี่ไปสุ่มผลก่อนดีกว่าน้องๆพี่รู้สึกว่าพี่ต้องไปสุ่มผลแล้วเพราะรู้สึกว่าพี่ฟาร์มยากเกินไปนะน้องนะตอนนี้พี่จะสุ่มผลก่อนน้องๆเขาแจกผลกันนะแต่ว่าพี่ไม่สนใจหรอกเพราะพี่จะเอาเองนะผมมี5 gem นะ <coughs> ครับผมมี5 gem นะเดี๋ยวจะสุ่มกันขำๆไปขอแบบว่าดีๆได้ไหม เอ้ยโอ้โห เอ้ยเฮ้ย legendary เลยเมื่อกี้สวบก่อนเมื่อกี้พี่ได้ผลอะไรไม่รู้กด Z หมัดยืดหยุ่นพี่ก็กด Z แล้วนะแต่มันใช้ไม่ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ขอเรื่องใหม่พี่ได้ผล legendary ทุกคนเหมือนผลโมจิเลยทุกคนเมื่อกี้ใช่ปะผลโมจิปะไม่ใช่ผลโมจิปะทุกคนมันผลโมจิอ่ะพี่ว่าโมจิแน่ๆตรงเนี้ย เดี๋ยวนะพี่ขอรีตัวแป๊บนึงได้ปะเดี๋ยวพี่น่าจะหายแล้วตอนเนี้ย ทำไมพี่ใช้ผลไม่ได้ทุกคนหรือเป็นเพราะอะไรอ่ะ ทำไมพี่ใช้ผลไม่ได้ทุกคนหรือว่าพี่ต้องมีฮาคิก่อนหมัดยืดหยุ่นเหรอ หมัดยืดหยุ่นคืออะไรอ่ะเมื่อไหร่พี่จะได้ไอ้นี่แหละถ้าพี่ไม่ได้ใช้อ่ะทุกคนหรือเป็นเพราะว่าพลังพี่น้อยเกินเหรอหรือยังไงอ่ะ อันนี้ quest level เท่าไหร่อ่ะเวล120บวกโอเคงั้นพี่ขอตีตรงนี้ให้ถึง120บวกก่อนนะทุกคนนะ หรือพี่ลืมเปลี่ยนภาษาวะทุกคนแต่พี่ก็กด splash ได้นะปกตินะงงแล้วเนี่ยตอนนี้คืองงที่สุดในจักรวาลแล้วตอนนี้ มานี่ มาเลยเจ็บดีเจ็บปวดดีวันไหนถ้าพี่ใช้ผลได้นะพี่ก็จะแบบเฮ้ยใครใช้สึนามิอ่ะทุกคนมีหูสึนามิเรียกสึนามิไปแล้วยังเถื่อนอ่ะหมัดยืดหยุ่นอะไรเนี่ยใช้ก็ไม่ได้แล้วพี่จะฟาร์มยังไงเอาจริงๆพี่ก็ไม่รู้พี่จะต้องฟาร์มยังไงเนี่ยให้ใช้ได้เนี่ยตอนนี้ก็ต้องอดทนต่อไปนะผมอันนี้น่าจะหัวหน้าทหารเรือแน่ๆเลยตรงนี้ใช่ไหมกัปตันได้เลยกัปตันเหรอมากัปตัน เอ้ยกัปตันเหรอเจอไหนนะกัปตันน่ะ นัวเลยใส่นัวไปเลยตัวเดียวเองพี่ว่าพี่ไหวเนี่ยตัวเดียวอ่ะ เอ้ยมากัปตันนะพี่รอกัปตันเกิดเลยมานี่ quest ตรงนี้เลเวล145บวกใช่ไหมดังนั้นพี่ต้องอยู่ให้ถึงเลเวล145ใช่ไหมพี่ถึงจะมาตีกับเจ้านี่ได้ The Barbaric โอ้โหใช้ขวานใช้ Barbaric ใช้ขวานถูกต้องถูกต้อง เอ้ยกด splash ไม่ติดก็สิ้นชีพอย่างเงี้ยโอ้โหนิดเดียวเอง เอ้ยโอเค โอเค น้องคือใครเนี่ยรู้จักพี่เหรอรู้จักพี่หรือเปล่า เอาเรามาสู้ตรงนี้ทำไมเราสู้ไม่ได้เนี่ยน้องคือใครอ่ะน้องคือ FC พี่เหรอแต่ว่าตอนนี้พี่จะขิดแล้วแป๊บนึงเฮ้ย อุ้ยโอ้โหโดนหมัดรัวเรียบร้อยสิ้นใจ เอ้ยมา เรียบร้อยโอเคเวล145แล้วนะน้องๆตอนนี้พี่ก็จะไปตีตัวข้างในได้แล้วครับผมตอนนี้พี่มาดูว่าเจ้าตัวนี้จะเก่งกาจขนาดไหนนะผม The Barbaric ใช้ขวานใช่ไหมเดี๋ยวเจอใช้หมัดฉันแน่ผมก็ยังใช้ไม่ได้อยู่ดีนะท่านี้นะก็ยังคาใจพี่อยู่ทุกวันนี้ เอ้ยโอเคมาดิมาดิโอ้โหตีโคตรแรงทุกคน เอ้ย Barbaric เหรอ Barbaric เหรอโอ้โหเราจะ up ไม่ up ด้วยนะ แล้วเราจะพรุ่งนี้เอ้ยยังฟันได้ยังไงอะโอ้โหมันฟันระยะไกล splash ไปเลย splash ที่แวนน้ำส้มอะเหรอไม่ใช่ เอ้ยมาเราต้อง splash เปิดมาก่อนที่จริงอะน้องแล้วค่อยเข้ามานัวกับมัน splash ก่อน splash ก่อนให้ทันให้ทันโอ้โหไม่ทันว่ะทุกคนมันตีแรงเกินไปอะ เอ้ยโอเคโอ้โห ก็ประมาณนี้ก่อนนะเดี๋ยวพี่คาใจมากเลยน้องๆแต่พี่อยากจะสุ่มผลใหม่อีกรอบนึงอะพี่จะสุ่มผลใหม่อีกรอบนึงทุกคนถ้าเกิดว่ามันได้ผล legendary ผลอื่นพี่จะกินนะมันไม่แฟร์อะแต่วันที่พี่ใช้ผลนี้ไม่ได้แต่พี่ขอไปสุ่มผลใหม่อีกรอบนึงก่อนนะน้องๆนะมาตอนนี้เราก็ละเล่ละล่อนกลับมาแล้วนะจริงๆพี่ไม่อยากเปลี่ยนผลเลยนะทุกคนแต่ว่าถ้าพี่ไม่ได้ legendary พี่ก็จะไม่เปลี่ยนนะเนี่ยทำไมพี่กดใช้ไม่ได้เลยทุกคนมันเป็นเพราะอะไรเหรอมันบั๊กหรือเปล่านะพี่ไม่รู้นะแต่ถ้าเกิดว่าพี่ได้ผลที่เป็น legendary ผลหนึ่งพี่จะเปลี่ยนแต่ถ้าไม่ใช่ legendary ก็จะไม่เปลี่ยนนะผมมาเดี๋ยวดูกันว่าได้ผลอะไรนะผม เฮ้ย legendary legendary ผลระเบิดนะผมก็ไม่ได้นะโอเคก็วันนี้ก็ขอประมาณนี้นะครับผมโอเคก็เป็นยังไงกันบ้างสำหรับคลิปนี้ครับผมพี่ก็ถือว่ากลับมาเล่นเนาะกลับมาเก็บเลเวลนะผมตอนนี้ก็ได้มา50เวลนะจากตอนแรกเวล100มา101มันได้มา49เวลนะแล้วพี่ก็ได้ผลโมจิเลยอะแต่พี่ไม่แน่ใจน้องๆช่วยบอกพี่หน่อยว่าผลที่พี่ได้คืออะไรเพราะว่าตอนที่พี่ได้อะพี่รีบกินนะผมแต่เขาขอผลนะอ่ะ ได้อันเนี้ยมาพี่ก็ถือว่าได้โมจิมาแล้วก็นะครับผมก็ไม่รู้จะใช้ยังไงคือกดใช้มันก็กดไม่ได้นะผมก็จะเป็นประมาณนี้น้องๆช่วยบอกพี่หน่อยนะว่าผลนี้มันเป็นบั๊กหรือเปล่าหรือว่าต้องกดอะไรยังไงพี่ไม่รู้จริงๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะผมใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์แล้วก็กระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพี่และจะได้มาเป็นคอมเมนต์แรกกันนะครับสำหรับวันนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับไปแล้วสรุปว่าผลนี้ใช้ยังไงอย่าลืมบอกพี่นะน้องๆโย